สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับณเด่นนะครับ จะมาอัปเดตในส่วนของเทศกาลท่องเที่ยวในเดือนมีนาคมนะครับ ว่าในส่วนของเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะทั้ง ห้า ภาคนะครับ มีในส่วนของเทศกาลท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ เราไปในส่วนของทางภาคเหนือกันก่อนนะครับเทศกาลดอกเสี้ยวบานนะฮะบ้านป่าเมี่ยงนะฮะชมดอกเสี้ยว แล้วก็ชิมในเรื่องของกาแฟหอมๆอร่อยนะฮะแล้วก็ชิมยำยอดใบเมี่ยงด้วยนะครับ แล้วก็อุดหนุนในเรื่องของหมอนใบชานะครับพร้อมกับในเรื่องของการแสดงแล้วก็การแข่งขันกีฬาแบบพื้นเมืองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะไฮไลท์ที่สุดนะฮะพักกับชุมชนแบบโฮมสเตย์ฟังเสียงน้ำไหลจากลำธารนะครับ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยนะฮะต้อง ไปแล้วเนี่ยนะห้ามลืมห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ วันที่ ห้า มีนาคมจนถึง เจ็ด มีนาคมนะครับที่บ้านป่าเมี่ยงแจ้ซ้อนนะฮะอำเภอเมืองปานนะฮะจังหวัดลำปางนะฮะท่านไหนที่ขึ้นไปทางเหนือทางลำปาง อย่าลืมอย่าพลาดนะฮะในส่วนของเทศกาลท่องเที่ยวงานนี้นะครับ อีกหนึ่งงานที่สุโขทัยนะฮะจะมีในส่วนของ Mini Light and Sound สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่สุโขทัยนะครับก็เป็นการ ต้องบอกว่างานใหญ่จริงๆนะฮะ Mini Light and Sound ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับโดยมีเดือนละสองรอบนะฮะในรอบเดือนมีนาคมจะมีวันที่หกมีนาแล้วก็วันที่ยี่สิบมีนาคมนะครับแล้วก็ในส่วนของ ถัดไปจะเป็นเดือนเมษายนนะฮะวันที่สามเมษายนแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับเนื่องจากว่าเป็นในส่วนของเทศกาลแล้วก็ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก็ทางจังหวัดก็ขอจำกัดในส่วนของผู้เข้าชมเนี่ยต่อรอบเนี่ยรอบละสองร้อยท่านนะครับเป็นไงบ้างครับในส่วนของทางภาคอีสานนะครับก็จะมีในส่วนของงาน ฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะฮะใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีนะครับเมืองหนองคายแล้วก็งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับงานมีวันที่ ห้า มีนาคมจนถึง สิบสาม มีนาคมนะฮะบริเวณ อนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะฮะจังหวัดหนองคายนะครับอีกหนึ่งงานไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับงาน ห้า มีนาถึง สิบสาม มีนาเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารจะมีในส่วนของงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหารฝากไว้ด้วยนะครับถัดไปครับมาในส่วนของทาง จังหวัดบุรีรัมย์ครับก็จะมีการสัมมนามหกรรมกัญชากัญชงสามร้อยหกสิบองศาเพื่อประชาชนนะครับงานมีวันที่ห้ามีนาคมจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับท่านไหนที่ เดินทางไปที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็งานงานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมจัดงานนี้ขึ้นมานะครับต่อยอดจากการปลูกกัญชาในวิสาหกิจชุมชนหกต้นนะฮะมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานมีวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคมนะครับบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็งานมหาทานครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ เฮ็ดบุญใหญ่บริจาคทานบารมีฟังเทศออนไลน์ แล้วก็เป็นมหาทานบารมีบุญประเพณีผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ งานรวมในสกลนะฮะจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมบริเวณ ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครครับมาภาคตะวันออกบ้างครับสีสันตะวันออกก็จะมีงานเล่าขานตำนานคลองบางพระนะครับห้ามีนาจนถึงเจ็ดมีนาคมเลยนะครับ ชุมชนคลองรักบางพระนะครับอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับ งานที่สองจะเป็นการแข่งขันวิ่งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวพัทยาไนท์รันนะครับหกมีนาคมนะครับบริเวณท่าเทียบเรือเมืองพัทยานะครับแหลมบาลีฮายจังหวัดชลบุรีนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของสุขภาพเรียนเชิญเลยนะฮะสำหรับงานนี้พี่น้องภาคกลางเป็นยังไงบ้างครับ งานกิจกรรมภาคกลางวันนี้ก็จะมีในส่วนของ การแข่งขันจักรยานชิงแชมป์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนะครับหนึ่งในสนามที่สำคัญของการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะฮะชิงถ้วยพระราชทานที่จัดหนึ่งในต้องบอกว่าหนึ่งในสมาคมจักรยานกีฬาของประเทศไทยเลยนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลทองผาภูมิเขื่อนวชิราลงกรณ์นะฮะโดยปีนี้จัดแบบแข่งขันแบบ New Normal นะฮะที่มีการปฏิบัติตามข้อ ป้องกันนะฮะของทางสบคอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอนอืมเห็นไหมฮะการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เริ่มมีการท่องเที่ยวแล้วนะครับถัดมาครับงานวันสร้างเมืองกาญจนบุรีนะครับวันที่แปดมีนาคมนะครับ ก็จะมีในส่วนของพิธีถวายสักการะนะครับพระบรม ราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมีการแสดงดนตรีไทยนะครับการแสดงละครเทิดไทย ประกอบแสงสีเสียงนะครับการแสดงนิทรรศการของหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ มหกรรมหุ่นฟางนกนะฮะครั้งที่สามสิบหกนะครับวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เขื่อนเรียงหินนะฮะหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับ ไปในส่วนของทางภาคใต้บ้างครับโอ้โหภาคใต้นี่งานเยอะจริงๆนะฮะช่วงนี้นะครับ งานแรกนะครับท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวและงานกาชาดของดีของเด่นนะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันที่ สี่ถึงสิบห้า มีนาคมนะครับบริเวณอ่าวประจวบแล้วก็สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะฮะอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับงานที่สองเป็นงานของดีเมืองสุราษฎร์กาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ห้าถึงสิบสี่ มีนาคมนะครับบริเวณ ถนนสายริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถัดมาเป็นในส่วนของมหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียนนะครับวันที่ห้าถึงวันที่หกมีนาคมนะครับสนามสวนขวัญเมืองนะฮะอำเภอนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับสุราษฎร์ธานี Bike Week สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้าถึงหก มีนาคมนะครับเป็นการรวมตัวของผู้ที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์จากทั่วประเทศแล้วก็ประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะการขับรถเที่ยวนะฮะแล้วก็ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ห้างสนามโรงแรมวังใต้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ถัดมาเป็นในส่วนของงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานีกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันนะครับวันที่ห้าถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับ ถนนสายริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับงานนี้รวบรวมของดีของเด็ดทุกอย่างในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาไว้ในงานนี้งานเดียวนะฮะและที่สำคัญนะครับมีการออกร้านราคาถูกนะฮะบริการตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็รับบริจาคโลหิตนะครับจำหน่าย ฉลากรางวัลสลากกาชาดนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับน่าไปถัดมาเป็นในส่วนของสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์นะฮะเทศกาลอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสุราษฎร์ธานีกับการในเรื่องของการประกวด การออกร้านนะฮะการจำหน่ายเทศกาลอาหารและก็ดนตรีนะครับงานวันที่แปดถึงสิบสี่มีนาคมนะครับบริเวณศาลหลักเมืองนะฮะแล้วก็บริเวณถนนหน้าเมืองนะครับ ลงไปทางกระบี่กันนิดนึงนะครับงานนาตีน Green Village Festival นะครับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดกระบี่ภายในงานก็จะมีการแสดงพื้นบ้านของเด็กๆและก็เยาวชนนะฮะรวมถึงการออกร้านชุมชน ท่องเที่ยวนะฮะในจังหวัดกระบี่งานมีวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับงานกระบี่ Food Food Fest นะครับ กิจกรรมลองลิ้มชิมอาหารในบรรยากาศสุดชิลริมทะเลนะฮะในงานกระบี่ Food Fest นะครับ กินเปลี่ยนโลกนะฮะอิ่มอร่อยไปกับหกสิบร้านดังของกระบี่นะครับเน้นอาหารถิ่นนะฮะเพื่อสุขภาพนะฮะกินรู้ที่มากินเป็นยา กินตามฤดูกาลโอ้โหนะฮะพบกับเชฟบูมนะครับกัญญรัตน์นะฮะและเชฟเก่งรัชวัฒน์นะครับผู้ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศจากรายการดังเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วยนะครับงานจะมีวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมที่หาดอ่าวนางนะฮะเวลาดี สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะฮะฝากไว้ด้วยท่านไหนที่กำลังจะไปภาคใต้นะครับ งานลานตาลันตานะฮะวันที่หกมีนาคมถึงวันที่แปดมีนาคมนะครับเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมภายใต้แนวคิด ร่วมกันย้อนรอยเมืองการค้าทางทะเลทางทะเลอันดามันในสมัยอดีตการของเกาะลันตานะครับซึ่งเป็นยุคที่ บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นการใช้เรือสำเภาในการขนส่งสินค้าแล้วก็มีเรื่องเล่านะความเป็นมาเมืองเก่าของเกาะลันตาในสมัยก่อนที่เคยเป็น ท่าจอดเรือนะฮะแล้วเป็นที่พักสินค้านะครับขนถ่ายสินค้าเพื่อมาค้าขายนะฮะในงานเทศกาล ลานตาลานตาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะได้ชมการ รำร้องแงกนะฮะแล้วก็จากกลุ่มชาวเลแล้วก็การแสดงพื้นบ้านทางภาคใต้แล้วก็การแสดงดนตรีสากลมากมายเลยนะครับ ถัดไปนะฮะมีงานวันสงขลานะฮะ ภายใต้โครงการวัฒนธรรมของดีเมืองสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนะครับการจัดงาน ทางด้านสถานที่แล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับประกอบด้วยการทำบุญนะครับบรรพชนคนสงขลา สิบหก อำเภอกิจกรรมหมู่บ้านวัฒนธรรมวิถีชีวิตและแต่ละอำเภอนะครับขบวนแห่เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะฮะของ สิบหก อำเภอกิจกรรมเวียนเทียนนะฮะเจดีย์เขาตังกวนนะครับแล้วก็งานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมือง การสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับการประกวดธิดาสงขลานะฮะการแสดงวัฒนธรรมแล้วก็นิทรรศการสงขลามากมายเลยนะครับการแสดงมหรสพต่างๆงานดีงานเด็ดเราจัดไว้ในงานนี้งานเดียวนะครับฝากติดตามน้าเด่นด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ